ระเบิดมือ วิ่งเร็ววิ่งเอาวิ่งสิอย่ามึนมึนมึน <laughs> ยิงจอกเกาะไม่ผ่าน แป๊บหนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Men of War สอง สงครามโลกครั้งที่ สอง ยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้ตัวเกมเปิดทดสอบรอบที่ สอง แล้วนะครับเป็น Final Beta นั่นหมายความว่าปีหน้าตัวเกมเต็มเนี่ยจะมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมดแคมเปญหรือ multiplayer มา Full Option เลยนะครับแต่ก่อนถึงปีหน้าเนี่ยเราก็มาทดสอบก่อนดีกว่านะครับในโหมดของแคมเปญนะฮะเพราะว่า multiplayer เนี่ยเราเคยจัดไปแล้วนะครับสามารถย้อนดูกันได้เลยในแคมเปญมีด่านใหม่มานะครับนั่นคือนี่เลยคุณผู้ชมฮะ Convoy ของฝ่ายอเมริกา Through the Snow ของฝ่ายเยอรมันครับแล้วก็ Toward Freedom ฝ่ายโซเวียตนะฮะในวันนี้ครับเราจะมาจัดฝ่ายของเยอรมันก่อนดีกว่าเพราะว่าเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปสู้กันเลย let's go เอาละครับตอนนี้เราได้เข้าสู่สงครามและการ
The Evans' positions on the crossroads are covering their units' retreat from your complete encirclement.
ต่อสู้กันแล้วนะครับฮัมมันกัปตัน พวกอีแวนหรือว่าโซเวียตเนี่ยมันได้ตึงกำลังตรงทาง แยกเอาไว้แล้ว
This is the only road in the area that's still connecting the Soviets to their rear.
นะครับมันใช้ เส้นทางนี้ในการล่า ถอยนั่นเอง บางส่วนก็คุ้มกัน การล่าถอยบางส่วนก็ล่า
Your platoon must capture the crossroads as quickly as possible.
ถอยออกไปนะ ครับ เราต้องให้ platoon เราเข้ายึดพื้นที่
Remember that with each passing minute, more Russian soldiers are escaping our grasp.
ตรงทางแยกนี้ให้ ได้ อืมดูดิอื้อ ซ่าเลยครับบังกงบังเกอร์กระสอบทรายนี่ ตั้งเตรียมพร้อมรอไว้แล้วนะฮะ
Our tanks showing up here will be a surprise for the Soviets. They aren't expecting us to get here so quickly and aren't likely to be prepared for an attack.
แล้วก็เรา สามารถใช้ รถถังเรา surprise attack ได้นะครับด้วย การ strike ใส่มันบุกโจมตี
You must make use of it and strike at once.
ใส่ฟ้อนแลบไม่ให้มันเนี่ยตั้ง ตัวทันได้นะครับผม
The battalion's main force has fallen behind during this swift march.
อ๋อ นี่ครับยาน เกราะเรามีอยู่เท่าไหร่
So your vanguard has to play the key part in it.
สาม คันหลักๆนะฮะ Panzer สี่
More of our forces may reach your position later.
รุ่นปืนยาวสองคันครับแล้วก็ด้านหน้าจะ เป็น
Right now you can only count on yourself and your soldiers.
Panzer Kampfwagen สาม แปดที นะครับผม
Make this a victory for the glory of Germany, Herr Hauptmann.
คันนี้ น่ากลัว ท หารราบเนี่ย มีสามคันรถนะครับ
Good luck and capture that radio station.
โอเคแล้วก็อย่าลืมยึดสถานีวิทยุด้วยนะครับอ่าได้เลยครับ
Our reinforcements will show up soon enough.
เดี๋ยวเริ่มจากอะไรก่อนดีคุณผู้ชมครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเดี๋ยวให้ Panzer สี่นำล่องไปก่อนก็แล้วกันนะฮะไปซ้ายหรือขวาดีล่ะครับเนี่ยเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมงั้นไปฝั่ง ซ้ายดีกว่า
A German blizzard is coming, soldiers.
อ้าวมีบางอย่างแจ้งเข้ามานะครับตอน
Our comrades from the convoy report.
นี้ พายุหิมะใกล้เข้าแล้วคุณผู้ ชมฮะ
We're twenty minutes drive north of here.
ซึ่งเป็น อุปสรรคอย่างมากในการมองเห็น
Visibility is zero because of the snow.
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโซเวียตหรือฝ่าย เยอรมันนะครับ
And the wind is so strong,
แต่เหนืออื่นใดฮะ
it can turn some trucks.
ต้องระวังเยอรมันมากกว่า อันนี้เป็นคำพูดจาก
Brace yourselves.
พวกโซเวียตนะ
At least,
ครับ ส คอตลีดแจ้งไว้
this is going to be even harder for the Germans. Hold your positions.
เราไปต่อ
Alert! German tanks!
Alert เยอรมันแท้ง
Man the guns!
เยอรมันแท้งมาแล้ว
Take your positions!
ปืนกลมันฆ่าคนปืนกลผมไปหนึ่งครับผมเราสังเวยศพไปแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องสังเวยเช่นกันด้วย ซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้ายทางฝั่งซ้ายมือน่ะ หลังกระสอบทรายครับมีคนเนียนอยู่สิ้นชีพไปซะ ยังมีอีกครับนี่ไง เออ มวยเป็นแถว เดี๋ยวนะ นั่นไงว่าแล้วมีเสียงพาหนะกำลังใกล้เข้ามาครับ บี เอ ยี่สิบ เลี้ยวไปเลยพลขับตายตัวถังพังไม่สามารถใช้งานต่อได้ไม่เจียมตัวก็แบบนี้เลยครับไม่รู้เลยไงว่ารถถังกลางกับรถถังเบาเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะฮะ <laughs> ในบ้านมีโล่คอยกำบังครับ ยิงยากหน่อยทางซ้ายมือมีบางอย่างประจักษ์ขึ้นมานั่นคือ ที ยี่สิบหก อี ตีนขาพังรถจึงเสียหลักไปครับตัวถังถูกจอเกาะแบบนี้จะปิดงานในอีกสองวินาที เอ็ม จี Rifleman Wolfgang Jensen เขาบอกว่าจู่ๆสภาพอากาศเนี่ยมันก็แย่ลงราวกับว่าเหมือนมีมนต์สะกดบางอย่างมาสาบพื้นที่นี้นะครับ โอ้เราเริ่มแย่แล้วอ่ะต้องการทหารราบมาคุ้มกันโดยด่วนเลยครับแทงครูบอกนะก็จริงระเบิด อะไรวะเนี่ย เพื่อความปลอดภัยครับเดี๋ยวผมจะต้องถอนก่อนแป๊บหนึ่ง ต้นตอระเบิดนะฮะโอเค นายตึงไว้เพนเซอร์สี่เดี๋ยวให้ทหารราบเนี่ยมาสมทบด้วยนะครับ เอ ดี เค เอฟ ซี สองห้าหนึ่ง มาคอยคุ้มกันเพื่อนพ้องหน่อยแล้วก็ต่อไปจะเป็น เอ ดี เค เอฟ ซี รุ่นปืนไฟครับ สองห้าหนึ่งทับสิบหก มาพ่นไฟใส่มันเลยเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องยึด radio station ใช่ไหมก็คือด้านหน้า เฮ้ย มันปาระเบิดใส่เราไม่เลิกเลยคุณผู้ชมครับมันบ้ามากพวกนี้ แล้วก็ทางฝั่งขวานะครับเราจะให้ Panzer สี่กับ Panzer สามแปด ที เนี่ยไปตึงกำลังเอาไว้นะฮะ พ่นปืนไฟ burn มันซะ burn มันให้เกลี้ยงนั่นแหละ perfect เลยครับ อันนี้ จอด burn ยาวได้ใช่ไหมโหพื้นที่ high ground Scorched Earth แผ่นดินเผาไหม้ลุกเป็นไฟครับหิมะหนาวเหน็บหรือจะสู้เปลวไฟของกองทัพเยอรมนีน่ะ burn โชติช่วงชัชวาลเหลือเกินใช่ไหมครับดูโอ้โห เผาไหม้มาก เดี๋ยวต่อไป Panzer เราปะทะนี่หว่า เพราะว่า Panzer เนี่ยมันไปหวดกับอะไรบางอย่างปะ บี ที เจ็ด แน่เลยคุณผู้ชมผมว่านะ ชัดเจนเลยครับว่าใช่ ไม่โดนอ่ะ โอ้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 ปืนเจาะเกราะมันมีมากกว่าเราคุณผู้ชมครับถอยก่อนดีกว่า อุ้ย นั่นน่ะมัน <laughs> ก่อนจาก ฆ่ามันตายได้ โอเคต่อไปมาด้วย ไหนวะ ปืนต่อต้านยานเกราะใช่ไหม ม้วยไปซะ ศัตรูเริ่มหายไปเยอะแล้วครับปืนต่อต้านยานเกราะฝ่ายเขาถูกทำลายไปแล้วทหารฝ่ายเขาเนี่ยเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับเราสามารถ capture ได้ครับผม งั้นการ capture ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกแก๊งทหารราบนะครับเอายานเกราะไปเหยียบจุดเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ เอ ดี เค เอฟ ซี ที่ว่างงานขึ้นแนวหน้ามาเลยครับ มาเสริมแนวขวาส่วนแนวซ้ายที่ว่างอยู่ตอนนี้ เอ ดี เค เอฟ ซี บรรทุกทหารทหารลงจากพาหนะก่อนดีกว่าแล้วก็จะให้ Panzer สี่เนี่ยนำล่องไปยึดพื้นที่ high ground นะครับซึ่งอยู่ทางซ้ายบนนู่นเลย ขึ้นไปก่อนเลยครับทหาร ไปตามยานเกราะไปพวกเรา ทางขวามือมีการปะทะเล็กน้อยคุณผู้ชมครับ อาจจะเป็นทหารราบ อ๋อนี่ไงเขาบอกว่า sniper เนี่ยอยู่รังของมันนะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกนะครับ เพราะว่า sniper เนี่ยมันแพ้ทางยานเกราะยังไงล่ะโอเคเราปลอดภัยครับ ง่ายกว่าที่คิดไว้อีกฮะ capture เสร็จสมบูรณ์ เรดิโอเป็นของเราแล้วนะครับ ก็หวังว่าพวกเขาจะเรียกทัพเสริมมาช่วยไม่ได้ อืม ไม่ต้องห่วงเจนเซ่น เรา เรามั่นใจว่าเราทำได้ กระจายกำลังดีกว่านะครับ ทหารราบแพนเซอร์สี่ขึ้นไปเลย สามแปดทีตึงตรงแยกเอาไว้ ที่เหลือ ยิงตามสบายเลยครับ นั่น จะหนีไปไหน คุยก่อน เอ้ยพลขับช็อกว่ะ <laughs> สามแปดทีปืนไม่ค่อยแรงไง มันก็เลยอาจจะระเบิดไม่ค่อยโคมข้าม
H Q reporting.
ตอนนี้ฐานรายงานมาว่า
Under my further
คอนโรดเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของเราแล้วนะครับ อ่า ถูกต้องครับ
Our pilots report that a large group of enemy forces is headed straight
Headquarter ติดต่อเราเข้า มาครับ เขาแจ้งมาไว้ นักบินน่ะรายงานไว้ว่าศัตรูกลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาทางเรา
the crossroads.
มันจะมาเอาแยกนี้คืนครับ
I order to defend the crossroads.
เราต้องเตรียมตัว เพื่อป้องกันพื้นที่เอาไว้ โอ้นี่ทหารมาใหม่ครับ
It looks like Lieutenant Werner's
อ๋อเป็นทหารจากผู้หมวดแวนเนอร์นะที่เขาบอกทัพเสริมจะมาสองคันเองนะครับโหนึกว่าจะมีอะไรที่มันหวือหวากว่านี้ <laughs> อาจจะแบบไทเกอร์เงี้ยไม่ใช่นะครับก็เป็นแค่พาหนะทั่วไปธรรมดาเองศัตรูจะมาในอีกสองนาทีครับเราต้องใช้สองนาทีนี้ในการเตรียมตัวป้องกันป้องกันยังไงดีล่ะครับเรามี high ground งั้นก็ใช้ high ground พื้นที่สูงยิงใส่ที่ต่ำเออนึกออกแล้วผมเปิดโหมดพรางตัวด้วยดีกว่านะครับเจ้าคันนี้สามารถใช้พรางตัวได้พอแล้วครับไปเอากิ่งไม้ใบหญ้ามาตกแต่งหน่อยครับจากสภาพที่เป็นหุ้มเกราะแบบนี้เนี่ยมันจะหุ้มด้วยการใช้กิ่งไม้แทนจึ๊บนี่ <laughs> Panzer สามแปดทีครับเปิดโหมดพรางตัวด้วยหนึ่งคันอีกคันหนึ่งคันนี้สามารถทำได้ไหมก็ทำได้นะครับเปิดโหมดพรางตัวทหารราบพวกนายก้มรอไว้ก่อนดีกว่านะครับหมอบต่ำเอาไว้เลยกระสอบทรายหมู่นี้ไม่สามารถเอ่อสร้างขึ้นได้นะครับเนื่องจากไม่มีอุปกรณ์นะศัตรูจะมาในอีกยี่สิบวิครับพวกเขาใกล้แล้ว
Verstanden.
หน่วยนี้ต่อมาเนี่ยอยู่ตรงกระสอบทรายไว้นะครับคุ้มกันแพนเซอร์สี่ด้านบนฝั่งนี้ผมว่าขยับมาอยู่หลังบริเวณตัวกระสอบทรายดีกว่านะครับด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะโจ่งครึ้มเกินไปหน่อยคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมเดี๋ยวมันจะถอยทับไม่ทันนะครับเวลาเจอสาดยิงกระสุนใส่มา
Verstanden.
มาแล้ว Mission Object Complete ครับการ set up การป้องกันเสร็จสมบูรณ์ภารกิจต่อไปเตรียมตัวรับมือการมาของพวกโซเวียตผู้บัญชาการรัสเซียจะบุกมาหาเราแล้วนะครับ
Set up our defenses.
ไม่ต้องห่วงสหายแนวป้องกันเราที่จัดขึ้นมาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบพร้อมเตรียมตัวรับมือได้เลยครับจับตาดูดีคุณผู้ชมครับมันจะโผล่ออกมาแล้วนี่ไงผู้กล้าปืนอนาถโดนแน่นอนมีอวัยวะบางอย่างฉีกขาดออกจากร่างบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยเลือดสาดตายเลยไม่พอครับยังมีโผล่มาอีกนี่ <laughs> ห้าตัว ห้าตัวข้างหลังนี่ยังคงงงนะครับเอาไงต่อดีวะเนี่ยปืนใหญ่มันน่ากลัวเหลือเกิน <laughs> โอ้โหเสียงยานเกราะเข้าโอ้ ที ยี่สิบแปด อี ครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือ ที สามสิบสี่ ร่วมกับ บี ที เซเว่น Panzer สี่ เดี๋ยวตาย หลบก่อนครับเนี่ยควันแดงขึ้นแล้วเนี่ย เกือบสิ้นชีพถ้ามันขึ้นเนินมาค่อยยิงก็ได้ครับน่าจะเหมาะสมกว่านะฮะ แล้วก็ตรงจุดนี้ เราเสีย เฮ้ย แย่แล้ว เออเขาบอกว่าเราเสีย Panzer สามแปด ที ไป อืม เอ้าศูนย์ผิด <laughs> ผิดหมวดหมู่ เมื่อกี้ยิง เอส อี ใส่เขาเฉยเลยนะครับงงมาก ซ้ายซ้ายซ้ายตายยังวะน่ะระเบิดมือด้วย โซเวียตแทง ปืนไฟยิงใส่ทีสามสี่ อ่า เดี๋ยวนะ หลอดยิงเออ <laughs> อันตรายมากเลยว่ะ ระเบิดมือมันจะปาระเบิดมือใส่เราแล้ว โอเคทหารราบเคลียร์ครับต่อไปคือ ที สามสิบสี่ ใช่ไหมน่ะไม่ใช่ โอ้ ที ยี่สิบแปด อี ครับ สมรภูมินี้มันบ้ามากมันชาร์จเข้ามาแบบด้วยความคลั่งมหาศาลนะฮะแต่ด้วยความที่เรามีพลานุภาพในการยิงสูงกว่าก็เลยหยุดลอกนี้ไว้ได้นะครับ ยังไม่จบคุณผู้ชมครับนี่แค่เหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> สรุปเลยคือโหมดพรางตัว ไม่ได้ช่วยเฮลอะไรเลยนะครับเนี่ย Red Army ส่ง Heavy Tank มาอีกแล้วพวกเราประจำตำแหน่งเต็มตัวสู้ศึก เขาแจ้งเตือนขึ้นมา ทางฝั่งนั่นไงเจอแล้วครับ บี ที เซเว่น ป่ะ อึ๊บไม่โดนเราติดซากยานเกาะคันเก่า บรรจุใหม่เตรียมพร้อม พลปืนตายพลขับตายตัวถังถูกเจาะเกาะพลโหลดตายครับตายหมดคันเลยเอาง่ายๆ อีกฝั่งนู้น ทียี่สิบหกคุณผู้ชมอึ๊บ <laughs> ติดขับเสียหายผู้บัญชาการตายเจาะเกาะมันได้ รัสเซียแทงมันเก็บแพนเซอร์สี่เราไปได้แล้ว ผมรับทราบเลยครับผมไปจะไปฆ่ามันอยู่ เค วี หนึ่ง ยิงเจาะเกาะไม่ผ่าน แป๊บหนึ่ง อ้า ไม่น่าวิ่งมาเลยว่า รุ่นเสริมเกาะเราแตกตายไปซะแล้วคุณผู้ชมครับแต่ยังหรอกนะเรามีคันนี้อยู่ อันนี้เป็นรถที่บอกว่าอเนกประสงค์นะครับ ผมขอยิงใส่ เค วี หนึ่ง ได้ไหม มุมยิงไม่ได้ เลือดจะหมดหลอดแล้ว อึ๊บ <laughs> ยิงไม่เข้าโอ้โห ตา ตายเลย ทำไม เค วี หนึ่ง มันอานุภาพร้ายแรงจังวะ อันนี้มี Panzerfaust อยู่นี่หว่า งั้น Panzerfaust ผมจะบังคับเองนะครับ ทุกคน คุ้มกันด้วย เราเสีย Panzer Four ทุกคันแล้วคุณผู้ชม ระเบิดมือ วิ่งเร็ววิ่งเอาวิ่งสิอย่ามึนมึนมึน <laughs> อะไรของมันวะ ตายเลย ใครมีระเบิดมือบ้าง ไปปาระเบิดมือใส่มันหน่อย ข้างหลังแบ่งด้วย แม้จะมีตะกุกตะกักกลับไปบ้าง แต่ก็ heavy tank ศัตรูนั้นถูกเรากำจัดทิ้งหมดแล้วคุณผู้ชมฮะ
Congratulations,
Congratulation ขอแสดง ความยินดีด้วยครับผู้การ
You and your soldiers have held on to the
ตอนนี้คุณสามารถ ชนะฝ่ายโซเวียตแล้วครับ
thus cutting off the Soviet units from their rear.
ผม เยอรมัน ภูมิใจตัวเรา
Germany is proud of you, officer.
มากครับอืม proud of you officer โอ้โห อะไรวะเนี่ย สงครามบ้าบอมากเลยครับผม you win ไปครับสมรภูมินี้ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันกับเกม Men of War สอง นะฮะ เป็นเช่นไรกันบ้างครับกับสถานการณ์ในวันนี้ อาจจะมีมึนอึนแหลกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเกมทดสอบเนี่ยมันก็แบบนี้เลยครับ หวังว่าตัวเกมเต็มที่ปล่อยมาจะไม่มีสถานการณ์แหลกหรือว่ามึนให้เราเห็นกันละกันนะฮะไม่งั้นเนี่ยขัดอารมณ์แน่นอนนะครับผม โอเคก็ถ้าชอบในเกมนี้สงครามวันนี้ฝากกดไลค์ subscribe แชร์ Super Thanks คอมเมนต์เนี่ยจะขอบคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะมีอะไรเราอยู่บ้างกับเกมนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับ วันนี้เราไปก่อนบ๊ายบายไปนะครับผม